เรื่องของปริมาณน้ำเนี่ยนอกเหนือจากที่เราต้องเฝ้าระวังแล้วนะคะขนย้ายทรัพย์สินขึ้นสู่ที่สูงในบริเวณพื้นที่ลุ่มกับพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังเรื่องของน้ำก็คือเด็กๆค่ะเด็กๆเนี่ยพอเวลา อยากจะคลายร้อนเนี่ยก็ชวนกันไปเล่นน้ำปรากฏว่าที่หนองคายมีเด็กชวนกันไปเล่นน้ำชวนกันไปถึง7คนนะคะแล้วปรากฏว่าเกิดจมน้ำหายไปคนหนึ่งเด็กๆพยายามจะช่วยกันแต่ไม่สำเร็จที่สุดต้องไปเรียกผู้ใหญ่เนี่ยมาช่วยจนถึงปัจจุบันก็ยังหาไม่เจอเมื่อยายมาถึงในพื้นที่ยายต้องมีการจุดธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอให้เกิดปาฏิหาริย์ให้หลานรอดปลอดภัยค่ะ
ขึ้นมาแล้วลูกลูกอยู่แก่ได้ขึ้นมาเด้อจะให้เอาไปทุกอย่าง เอาบอกนี่แค่นี้บอกว่าได้หรอก สาธุเด้อ
ด้วยบารมีของแม่คงคาแม่ธรณีขอให้เด็กชายเพียง
แม่คงค่า ปริญญาเพี้ยนทองซื้อเล่นซื้อปอบอาย
อายุ12 ปีขึ้นจากน้ำมา
ให้คือจากน้ำมาเนี่ย
ฝันลูกหลานเห็นจังซี่ก็ขอขมาลาโทษ
ขอขมาลาโทษ
ให้ลูกหลานเนี่ยขึ้นมาเร็วๆ
น้องคนที่จมน้ำเนี่ยอายุ12ปีชื่อว่าน้องป๊อปอาย ยายของน้องป๊อปอายหรือเด็กชายปริญญา เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุค่ะต้องจุดธูปไหว้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยพาหลานขึ้นมาจากน้ำให้หน่อยหลังจากที่น้องป๊อปอายกับเพื่อนรวมทั้งหมด7คนก็มาเล่นน้ำที่ลำคลองห้วยยางบ้านวังยางใต้อยู่ที่อำเภอเมืองหนองคายตรงนั้นเนี่ยเป็นลำคลองยาวแต่ว่าแคบนะคะลึกประมาณ5เมตรกว้าง10เมตรน้องป๊อปอายเนี่ยพอมาเล่นน้ำกับเพื่อนเกิดพลัดจมน้ำหายไปตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่24กรกฎาคม พอไปสอบถามเพื่อนๆที่มาเล่นน้ำด้วยกันเพื่อนก็บอกว่าก็ชวนกันมาเล่นน้ำลงเล่นน้ำคลายร้อนตามปกติภาษาเด็กๆนะคะ
ครับ
ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงน้ำเนี่ยไหลเชี่ยว
อืม
แล้วน้องป๊อปอายประเด็นคือว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
ครับ
มาเล่นน้ำกับเพื่อนแต่น้องป๊อปอายว่ายน้ำไม่เป็นน้องป๊อปอายจมน้ำเพื่อนๆเนี่ยก็หาวิธีที่จะช่วยเหลือแต่ไม่ทันนะคะเห็นน้องเนี่ยจมน้ำไปแบบต่อหน้าต่อตาก็เลยรีบพากันขึ้นจากน้ำกลับไปบอกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านให้มาช่วยน้องป๊อปอาย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยดำน้ำค้นหานานกว่า4ชั่วโมงจนกระทั่งค่ำ ดำน้ำตั้งแต่บ่ายจนถึงค่ำยังไม่พบตัวน้องป๊อปอาย
โอ้
แล้วจนถึงปัจจุบันเช้าวันนี้ก็ยังไม่พบนะคะ
ครับ
ยายของน้องป๊อปอายเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ หลานเนี่ยนอนดูทีวีอยู่ที่บ้านแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกมาเล่นกับเพื่อนแต่ยายบอกไม่คิดว่าน้องเนี่ยจะออกมาเล่นน้ำเพราะเคยเตือนแล้วนะว่าอันตรายแล้ว
อืม
อืม
ตัวเองเนี่ยก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
ครับ
ครับ
ส่วนพ่อแม่ของน้องเนี่ยไปทำงานที่ต่างจังหวัดค่ะน้องเนี่ยอยู่กับยายเพียงคนเดียวยายเป็นคนเลี้ยง ยายบอกว่าหลังจากนี้ขออย่างเดียวขอให้เกิดปาฏิหาริย์ขอให้เจอร่างของน้องโดยเร็วค่ะ
อืม เราจะเห็นเลยนะครับว่าในช่วงปิดเทอมเนี่ยเด็กในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยจะไปเล่นน้ำกันบ่อยนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์จมน้ำเสียชีวิตกันเยอะนะครับ
ค่ะ
ครับ
หลายคนพยายามหาวิธีการป้องกันง่ายๆนะครับเอาขวดน้ำขวดลิตรนี่แหละ เทน้ำออกหมดครับเหลือแค่อากาศอยู่ภายในแล้วปิดฝาให้แน่นแบบนี้เอาไว้ช่วยชีวิตได้
ค่ะ
อืม
แต่ว่าผูกเชือกไว้หน่อยครับโยงเชือกโยนไปเนี่ยคนที่อยู่ในน้ำกอดไว้เนี่ยจะไม่จมน้ำแหละ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ง่ายที่สุดนะครับผมเคยเห็นในพื้นที่ภาคอีสานเขาเรียนการสอนแบบนี้กันนะฮะ